สวัสดีครับผู้ติดตามรับชมทุกท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ M Property และช่อง M Property หัวใจสีชมพูนะครับ ผ่านช่องทาง TikTok นะครับ YouTube และช่องทางอื่นๆในอนาคตนะครับ <coughs> สำหรับวันนี้ ขออนุญาตมาลงลึกในการบริหารจัดการการจัดเก็บขยะในหมู่บ้านจัดสรรนะครับ ก็ในส่วนของ อาความเป็นผู้จัดการนะครับ สิ่งที่จะต้อง ทราบก็คือ อาวันและเวลาที่รถขยะ เข้ามาในโครงการของเรานะครับ เมื่อเราทราบแล้วนะครับ อาจจะต้องวางแผน สำหรับตนเองนะครับ ในการเข้าไปพูดคุย กับพี่ๆที่เป็นคนขับรถขยะ แล้วก็พี่ๆคนเก็บรถขยะในการ กำหนดมาตรการร่วมกันนะครับ อย่างเช่น <coughs> การประสานงานนะครับ สอบถามไปยังรถขยะนะครับ เพื่อยืนยัน วันเข้าจัดเก็บล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับเพื่อยืนยัน confirm นะครับว่ารถขยะจะเข้าเก็บในวันรุ่งขึ้นนะครับ ซึ่งเราจะได้มีการประชาสัมพันธ์นะครับ ในวันที่ประสานงานนะครับ เพื่อแจ้งเตือนให้กับสมาชิกผู้พักอาศัยนะครับ ได้ จัดเตรียมขยะที่อยู่ในครัวเรือนนะครับ มัดถุงดำให้เรียบร้อยนะครับใส่ในในถังขยะหน้าบ้าน หรือบางที่ก็จะเป็นช่อง เก็บขยะนะครับ ซึ่ง คนจัดเก็บก็จะต้องเปิดช่องออกมาเพื่อชักลากขยะเข้าไปที่รถจัดเก็บขยะนะครับ รวมถึงการประสานงานนะครับ ประชาสัมพันธ์กับสมาชิกและผู้พักอาศัยในส่วนของการจราจรนะครับ ไม่ให้มีการจอดรถในการกีดขวางรถขยะ หรือการทำงานของ พี่ๆที่เขาเป็นพนักงานเก็บขยะนะครับ เพื่อรถขยะนะครับ จะได้เข้าไปเก็บถึงท้ายซอยนะครับ ไม่มีขยะตกค้าง ต่างๆนะครับ และรวมถึงการ เข้าไปพูดคุยมีปฏิสัมพันธ์นะครับ การ ใช้สินน้ำใจนะครับ อย่างคลิปที่ผ่านมานะครับ ก็จะมีการพูดถึงปัญหาเรื่องการ ไม่ปิดฝานะครับ ช่องทิ้งขยะบ้างนะครับ การไม่ โยนถังขยะ การโยนถังขยะ การกระแทกถังอะไรต่างๆนะครับ ในส่วนนี้เราต้องมีการบริหารจัดการนะครับ โดยแจ้งเตือนลูกบ้านว่าบางทีถังขยะนะครับ มีน้ำหนัก นะครับ หรือ ถังขยะที่ไม่มีฝานะครับ เมื่อฝนตกมานะครับ หรือน้ำจากขยะนะครับ ไปสะสมอยู่ในถังทำให้ถัง มีน้ำหนักมากนะครับ ทำให้ไม่สามารถที่จะยกได้ต้องลากนะครับ ในส่วนนี้ก็ต้องประชาสัมพันธ์ให้กับผู้พักอาศัยนะครับ สมาชิกในการเจาะรูด้านด้านใต้ถังขยะนะครับ เพื่อมีการระบายน้ำ รวมถึงมีการจัดหา ฝาในการปิดถังนะครับ ในกรณีที่เป็นถังขยะนะครับ แล้วก็จะเป็นประเด็นในส่วนของ ขยะ เศษไม้กิ่งไม้นะครับ ก็ต้องทำความเข้าใจก่อนว่า รถขยะนะครับเขามีหน้าที่ในการจัดเก็บขยะครัวเรือนนะครับ ดังนั้นขยะที่เป็นเศษกิ่งไม้ใบไม้ต่างๆนะครับ เขา อำนวยความสะดวกให้ได้พอสมควรนะครับ เขาจะไม่จัดเก็บก็ได้ ดังนั้นก็อยู่ที่เราต้องประชาสัมพันธ์ให้กับทางผู้พักอาศัยลูกบ้านในการมีสินน้ำใจนะครับ แล้วก็การ ตัดทอนนะครับ ถ้าเป็นกิ่งไม้ตัดทอนให้สั้น ลักษณะไม่เกินศอกนะครับ เพื่อแล้วก็มัดให้เรียบร้อยใส่ถุงดำนะครับ แล้วก็ระบุหรือเขียน แปะไว้ว่าเป็น ขยะเศษกิ่งไม้ใบไม้อะไรต่างๆ หรือเศษหญ้านะครับ เพื่อเขาจะได้ทำการแยกไปไว้อีกประเภทหนึ่งนะครับ รวมถึง การส่งเสริมในส่วนของการคัดแยกขยะของสมาชิกและผู้พักอาศัยนะครับ ส่วนที่เป็นขยะรีไซเคิลอย่างเช่นขวดแก้ว ขวดพลาสติก หรือขยะที่มันรีไซเคิลที่ทาง <coughs> พี่ๆคนเก็บเขาสามารถที่จะไปหารายได้ได้นะครับ ก็สามารถที่จะรวมแยกแจ้งเขาได้นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นการเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกัน มันก็จะทำให้ ปฏิสัมพันธ์นะครับ ระหว่างรถขยะนะครับ พี่ๆพนักงานจัดเก็บขยะคนขับรวมถึงสมาชิกเกิดสัมพันธภาพที่ดีนะครับ แล้วก็ในกรณีต้องประชาสัมพันธ์ว่ากรณีที่ คุณภาพ การจัดเก็บมีปัญหานะครับ ก็ขอความร่วมมือในการไม่ไป complain โดยตรงกับรถขยะหรือทางพี่ๆพนักงานนะครับ ก็ให้ประสานงานมาทางผู้จัดการนะครับ ดังนั้นการลักษณะของการใช้คำพูดระหว่างความเป็นผู้จัดการ เรามีจิตวิทยา เรามีดุลพินิจในการใช้คำพูดเพื่อให้ คนฟัง ในลักษณะที่ เป็นรถขยะหรือพี่ที่เป็นพนักงานจัดเก็บไม่เกิดความรู้สึกว่าถูกตำหนินะครับ แต่เราใช้ลักษณะการคุยเพื่อขอร้องนะครับ ขอความร่วมมือนะครับ แล้วก็แลกด้วย สินน้ำใจ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือการกันเงินไว้ เดือนหนึ่งสักห้าร้อยนะครับ เพื่อเป็นสินน้ำใจให้กับทางพี่ๆคนขับรถรวมถึง พี่ๆที่ทำหน้าที่ในการจัดเก็บขยะนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น episode ในการเสริมนะครับ เสริมในส่วนของการบริหารจัดการการจัดเก็บขยะเพื่อให้มีประสิทธิภาพนะครับ ให้รถขยะสามารถเข้าเก็บแล้วออกไปอย่างรวดเร็วนะครับ ไม่มีขยะตกค้างนะครับ รวมถึงการประชาสัมพันธ์การประสานงานกับรถขยะล่วงหน้าก่อนจัดเก็บหนึ่งวันเพื่อ confirm นะครับ สอง ในกรณีอุบัติเหตุเราก็ต้องมีสามารถติดต่อกับคนขับรถขยะได้ว่าอุบัติเหตุเพราะอาจจะรถเสียนะครับ หรืออะไรต่างๆนะครับ เพื่อทำการแจ้งประชาสัมพันธ์ให้ทางผู้พักอาศัยและสมาชิกได้รับทราบถึงเหตุขัดข้องนะครับ เพื่อป้องกันการ complain นะครับบางส่วนมีรายกลุ่มก็จะเกิดการ complain เกิดขึ้นนะครับดังนั้นก็เป็นการแลกเปลี่ยนและแชร์ประสบการณ์นะครับสำหรับน้องๆผู้จัดการที่อยู่ในแนวราบหรือหมู่บ้านจัดสรรนะครับในการบริหารจัดการการจัดเก็บขยะให้อย่างมีประสิทธิภาพรวมถึงทางท่านสมาชิกผู้พักอาศัยเกิดความประทับใจที่เรามีการบริหาร บริหารจัดการแล้ว เกินความคาดหวังที่เขา คาดหมายไว้ นะครับก็หวังหวัง หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า หลายๆท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นประชาชนทั่วไป น้องๆใน กลุ่มวิชาชีพบริหารจัดการรวมตลอดถึงอาจจะเป็นคณะกรรมการหมู่บ้านหรือท่านที่เป็นสมาชิกหรือผู้พักอาศัยในหมู่บ้านจัดสรรนะครับจะได้ แลกเปลี่ยนนะครับเป็นการแชร์ประสบการณ์ซึ่งกันและกันนะครับและนำไปใช้ให้เกิดประสิทธิผลและประสิทธิภาพสูงสุดนะครับยังความสุขให้เกิดขึ้นในหมู่บ้านนะครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตในการจบ episode นะครับในส่วนของการจัดเก็บการบริหารการจัดเก็บขยะไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ฝากนะครับในการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจนะครับรวมถึงกดกระดิ่งกิ้งๆในการติดตามนะครับคลิปวิดีโอใหม่อยู่เสมอนะครับโดยคลิปวิดีโอที่จะทำขึ้นนะครับมีวัตถุประสงค์ก็เพื่อเผยแพร่ความรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับไปยังสาธารณชนทั่วไปนะครับ เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่เกิดตรงกันนะครับและเกิดการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นส่วนของคุณภาพชีวิตการพัฒนาสังคมต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับในส่วนของทั้งหมู่บ้านจัดสรรและในส่วนของคอนโดนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมในนามของ M Property และ M Property หัวใจสีชมพูนะครับทาง YouTube ทาง TikTok และช่องทางอื่นๆในอนาคตนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับผู้ติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ก็คาดหวังว่าคลิปที่ทำออกมาก็จะเป็นประโยชน์กับผู้ติดตามรับชมทุกท่านบ้างไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ